ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ วันนี้เราก็มาดูกันแบบ random นะครับ ซึ่งเป็นการดูในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้รับชมไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ส่วนท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายกันมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้เลยนะครับ ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับ และที่สำคัญเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น คุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครกำลังหลงเสน่ห์คุณมากๆเลยตอนนี้ เออ น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ ใครกำลังหลงเสน่ห์คุณมากๆเลยตอนนี้นะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห The Fool ใบแรกมาก็ลันลาเลยนะครับ แหมยินดีด้วยยินดีด้วยนะครับ มีความสุขกับชีวิตก็ดีแล้วนะครับ เออ สี่ถ้วย Four of Cups ใบนี้เป็นตัวแทนของคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองสูงมาก ยากที่ใครจะมาเอาใจเอาอกเอาใจได้ง่ายๆอ่า นับเป็นข้อดีนะครับ มีความเป็นตัวของตัวเอง เจ็ดดาบ Seven of Swords คุณเคยเจอปัญหาใดๆหรือไม่อย่างไร อาจจะพ้นมาแล้วหรือมีใครทำอะไรลับหลังคุณแล้วคุณรู้ทันแบบนี้ ซึ่งเป็นเรื่องดีเช่นกันเออ Justice คุณจะได้สิ่งที่ควรได้ จะได้เจอคนที่ควรเจอควรค่าแก่การคบหาแบบนี้อะไรก็แล้วแต่นะครับ แปดดาบ Eight of Swords มีโอกาสที่จะเป็นพลังงานฝั่งเขานะครับอืมเขาอาจจะแอบชอบคุณอยู่ แล้วทำอะไรไม่ได้เออ ต้องแอบชอบเงียบๆไปก่อนแบบนี้ อัศวินไม้เท้า Knight of Wands ตัวตนของคนคนนี้แหม มาจากคนรู้จักหรือสายงานก็ได้ โอ้โห The Sun อ่ะ ไม่ต้องพูดกันเยอะใบนี้ออกมา ใบที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ยิปซีสากลนะ ดีงามแน่นอนพลังงานวันนี้หายห่วง ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่หลงเสน่ห์คุณอยู่ ดวงดีแน่นอนวันนี้อ่ามีแนวโน้มที่สิ่งดีๆจะเกิดขึ้น The Hermit เออคุณหรือเขา The Hermit คุณหรือเขาเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมมองว่าน่าจะเป็นฝั่งคุณ นะครับ คุณอยากจะอยู่สงบสงบมากกว่าแบบนี้เป็นไปได้ แล้วก็ เก้าถ้วยชัดเลย Nine of Cups คุณยังไม่อยากเกี่ยวข้องกับใครมากเกินไปณเวลานี้ ถูกไม่ถูก เดี๋ยวมาดูกันนะ แล้วก็โอเค เก้าดาบ Nine of Swords น่าจะเป็นฝั่งเขาใบนี้ การแอบชอบการลุ้นระทึกว่าคุณจะชอบเขาบ้างไหมอะไรแบบนี้มาขยายความกันนะครับ ใครกำลังหลงเสน่ห์คุณมากๆเลยตอนนี้จากหน้าไพ่ใบแรกมา The Fool เลยลันลามาเลยที่ผมแซวตอนแรก The Fool ความลันลาขนาดนี้ใบนี้เป็นพลังงานเด่นมากของคุณคนโสดนะครับคนโสดคนที่มีอิสระไร้พันธนาการใดๆมีชีวิตได้ตามใจตัวเองแทบจะทุกเรื่องแบบนี้แต่ท่านที่มีคู่ก็ดูได้เช่นกันนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องโสดเสมอไปใบนี้คนมีคู่ก็มีจิตอิสระได้เช่นกันประมาณนี้เรียกว่าไม่ว่าคุณจะโสดหรือมีคู่คุณมีความสุขณสถานะของคุณณเวลานี้ไม่ว่าคุณจะสถานะใดคุณมีความสุขได้ด้วยตัวเองประมาณนี้ จากหน้าไพ่สี่ถ้วยก็ต้องทำนายตรงๆว่าคุณเป็นคนค่อนข้างเอาใจยากอันนี้ไม่ได้ว่ากันนะอย่าเข้าใจผิดนะเอาใจยากในที่นี้ไม่ใช่ไม่ดีแต่หมายความว่าคุณมีมาตรฐานเป็นของคุณเองการที่คุณจะพึงพอใจใครหรือสิ่งใดๆคุณจะคิดเองทำเองประมาณนี้ไม่สามารถมีใครมาชี้นำได้ซึ่งมองเป็นข้อดีก็ได้ว่าความเป็นตัวของตัวเองนี้จะทำให้คุณสามารถคัดกรองคนที่เข้ามาคัดกรองสิ่งที่เข้ามาได้เป็นอย่างดีนะครับเอ่อใบนี้มาบอกว่าที่ผ่านมาไม่ว่าจะเร็วๆนี้หรือสัก หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาคุณเคยมีปัญหากับใครหรือมีใครทำอะไรลับๆหลังคุณนะลับๆล่อๆลับหลังคุณแล้วคุณไปรู้ความจริงเข้าเกิดการแตกหักหรือเลิกคบเพื่อนบางคนไปหรือเลิกคบกับใครบางคนไปหรือไม่อย่างไรเหตุการณ์นี้ผ่านไปแล้วไม่ต้องเก็บมาจำฝังใจนะครับผ่านแล้วให้ผ่านไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวคุณคุณจะได้รับความยุติธรรมแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็แล้วแต่หากคุณคาดหวังความยุติธรรมเรื่องใดคุณจะได้ตามเหตุที่ควรจะเป็นเลยเรียกว่าถ้าเหตุดีผลย่อมดีแน่นอนแต่ถ้าทำเหตุไว้ไม่ดีก็ต้องยอมรับผลเช่นกันนะครับอันนี้เราทำนายตามตรงนะครับนะแต่ว่าคุณจะได้สิ่งดีๆผมมองว่าเพราะว่ามันมี The Sun อยู่นะ ดวงวันนี้จะต้องได้ไปในทิศทางที่ดีแน่นอนแล้วใครกันที่หลงเสน่ห์คุณมากตอนนี้เป็นคนกันเอง ในแวดวงคนใกล้ชิดของคุณรู้จักกันแล้วเจอกันแล้วนะครับเป็นไปได้ว่าไม่ใช่เพื่อนสนิทไม่ใช่คนที่สนิทสนมกันโดยตรงแต่จะเป็นคนที่รู้จักผ่านคนรู้จักอีกทีไม่งงนะคนรู้จักผ่านคนรู้จักอีกทีเช่นเพื่อนของเพื่อนลูกค้าที่แนะนำกันมาปากต่อปากหรือคนที่มีโอกาสมาร่วมงานกันเจอกันในงานบุญหรือเจอกันในงานที่เป็นทางการงานวิชาการอะไรแบบนี้ที่ดูจะเป็นจริงเป็นจังสักหน่อยแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับคนคนนี้ประทับใจคุณตั้งแต่แรกเห็นเพราะคุณมีเสน่ห์แรงเหลือเกินคุณมีเสน่ห์แบบที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้คุณเรียกว่าเปล่งประกายเนี่ยเหมือน The Sun เลย The Sun มานี่ตีความได้หลากหลายอย่างเลยในแง่ดีอย่างแรกเลยคือในเรื่องของเสน่ห์นี่คุณมีเสน่ห์ฉายแววเหมือนดวงอาทิตย์นะเรียกว่าเปล่งประกายนะไม่ใช่ความร้อนนะแต่ก็ไม่แน่นะบางคนอาจจะเป็นเสน่ห์ร้อนแรงก็ได้เออร้อนแรงปานดวงอาทิตย์แบบนี้สว่างด้วยร้อนแรงด้วยก็ได้ในบางท่านนะครับแต่ที่แน่ๆคือช่วงนี้คุณเป็นช่วงดวงขาขึ้นมากๆหยิบจับอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จแน่ๆเลย เอ่อส่วนตัวแล้วลึกๆถึงคุณจะมีความสนุกสนานมีความร่าเริงบันเทิงใจแบบนี้เป็นส่วนใหญ่แต่ในบางแง่มุมคุณก็อยากอยู่เงียบๆคุณอยากมีความสงบหลายท่านชอบปฏิบัติธรรมหลายท่านชอบสวดมนต์หลายท่านชอบทำบุญแม้แต่หลายท่านมีที่พักของตัวเองที่เป็น safe house หรือเป็นมุมเล็กๆที่เป็นมุมสงบที่อาจจะไม่บอกใครหรือไม่ค่อยมีใครมาหาเอาไว้พักกายพักใจเป็นที่สงบส่วนตัวแบบนี้เป็นไปได้ซึ่งคุณมาถูกทางแล้ว ชีวิตประจำวันของคุณพบปะผู้คนค่อนข้างมากแล้วมีกิจกรรมมากมายแล้วการได้พักผ่อนส่วนตัวบ้างเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วคนที่หลงเสน่ห์คุณเขาจะทำยังไงต่อไปบอกเลยว่าเขาจะทำได้เพียงแค่แอบชอบคุณเพราะเขารู้ดีว่าสถานะของคุณกับเขาตอนนี้มันเป็นแค่คนรู้จักกันเท่านั้นยังไม่อาจจะคิดพัฒนาอะไรได้มากไปกว่าที่เป็นอยู่แล้วก็ชัดเจนตามหน้าไพ่ว่าไม่ได้มีไพ่คู่รักคู่ครองใดๆออกปรากฏออกมานะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องทายตามตรงว่าความสัมพันธ์นี้กับคนคนนี้ถ้าคุณพอจะสังเกตได้ว่ามีคนชอบคุณอยู่หรือแอบชอบคุณอยู่จะยังคงเป็นคนรู้จักกันต่อไปเขาจะยังคงแอบชอบคุณต่อไปทำอะไรมากมายไม่ได้ประมาณนี้ซึ่งคุณไม่ต้องไปห่วงกังวลแทนเขานะครับว่าจิตใจเขาจะเป็นอย่างไรคนเรามีเป็นล้านๆคนอ่ะการได้เจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมีคนชอบเราก็ดีแล้วแต่คุณไม่ต้องกังวลว่าถ้าเขาชอบคุณแล้วเขาจะไปกังวลมากมายไหมเขาจะมาหึงมาหวงอะไรไหมไม่ต้องคิดไกลขนาดนั้นใช้ชีวิตตามปกติของคุณไปได้เลยคุณมีภาระหน้าที่ที่ต้องทำมีกิจกรรมอีกหลากหลายรออยู่ผมเชื่อตามหน้าไพ่ว่าคุณเป็นคนที่ active มีอะไรทำเยอะแยะและยังไม่มีเวลาให้ใครสมมุติว่ามีใครเข้ามาจีบคุณตอนนี้ผมว่าคุณก็ยังไม่อยากได้ยังไม่อยากคบหายังไม่อยากผูกมัดถูกไหมครับคุณคนโสดนะส่วนคนที่มีคู่คุณจะยังคงมีเสน่ห์อยู่แม้แต่จะมีคู่แล้วก็ยังจะมีคนมาจีบอยู่ดีถ้าคุณที่มีคู่แล้วมีคนมาจีบอย่าหวั่นไหวนะครับประมาณนี้เลยนะครับคุณยังคงมีเสน่ห์อยู่เสมอเสน่ห์ของคุณหลักๆเลยมาจากความเป็นตัวของตัวคุณเองนั่นแหละครับนะความเป็นตัวของตัวเองความร่าเริงความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานทำกิจกรรมใดๆก็แล้วแต่คุณทุ่มเทจริงจังกับทุกสิ่งเป็นเสน่ห์ที่ฉายแววฉายแสงของคุณออกมาเหมือนเดอะซันใบนี้นอกจากมีเสน่ห์ฉายแสงเปล่งประกายแล้วยังจะมีโชคดีเรื่อยๆด้วยประมาณนี้นะครับแล้วถ้าจะดูว่าคนที่ หลงเสน่ห์คุณนั้นจะเป็นลักษณะใดได้บ้างก็ต้องบอกจากหน้าไพ่เลยว่า เป็นคนรูปร่างหน้าตาดีปานกลางเรียกว่าอาจจะไม่ตรงสเปคคุณมากนักส่วนราศีเกิดธาตุกำเนิดก็จะเป็นคนที่โดดเด่นในราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูและธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกจะเด่นมากๆนะครับกรณีที่คุณไม่รู้วันเกิดเขาไม่ต้องซีเรียสนะครับเรื่องราศีเกิดธาตุกำเนิดเอาไว้ดูเป็นข้อมูลประกอบเท่านั้นพอไม่ต้องไปซีเรียสนะครับประมาณนี้เขาชื่นชอบคุณเขาหลงเสน่ห์คุณแต่เขาจะยังทำอะไรมากไม่ได้และยังไม่เข้ามาจีบคุณดูแล้วจะเป็นการแอบชอบต่อไปเรื่อยๆประมาณนี้ดูไว้เป็นข้อมูลพอนะครับว่าคุณยังคงมีเสน่ห์มีคนมาชอบเรื่อยๆแน่นอนประมาณนี้โอเคเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันวันนี้นะครับว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรนะครับหรือแม้แต่มีคำเตือนใดๆหรือไม่นะครับขอหนึ่งใบ โอ้โห หนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles ใบนี้มา confirm การันตีว่าคำทำนายของเราวันนี้มาถูกทางคุณใช้ชีวิตส่วนตัวไปตามปกติได้เลยใครจะมาใครจะไปใครจะปลื้มแล้วแต่เขาเลยตามอัธยาศัยเลยแต่คุณเอาธุระส่วนตัวคุณก่อนโชคดีกำลังมาโชคลาภกำลังมาในบางท่านด้วยนะครับบางท่านที่ชอบการเสี่ยงโชคมีโอกาสได้โชคเล็กบ้างใหญ่บ้างแล้วแต่วาสนาส่วนท่านที่ไม่ได้ชอบการเสี่ยงโชคใบนี้ตีความได้ว่าสิ่งที่คุณจับถืออยู่กำลังทำอยู่โปรเจกต์ใดๆก็แล้วแต่ที่คุณกำลังทำอยู่มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากมือจากฟากฟ้าที่ยื่นเหรียญขนาดใหญ่ให้คุณตามหน้าไพ่เลยไพ่ยิปซีสื่อสารตรงไปตรงมาตามรูปโชคดีกำลังมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็แล้วแต่รับไว้นะครับโชคดีแล้วนะโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ